วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดกดไลค์รูปภาพนะคะใน IG เนาะโดยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยเนาะก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาพิมพ์ค้นหาว่า Spesmm ได้เลยนะคะ เราเลือกเว็บแรกเลยเนาะ เราจะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะและเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลย วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์นะคะ ก็เลือกไปที่ IG เนาะเลือกหมวดหมู่ของเรานะคะ วันนี้ตอนนี้นะคะเราจะใช้เป็นบริการที่รวดเร็วเนาะแล้วก็นี่เลยเลือกบริการที่เราต้องการได้เลยนะคะ เมื่อเลือกครบแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะกลับไป Copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดได้เลยเนาะ นำลิงก์มาวาง เลือกจำนวนที่เราต้องการนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 2 บาทเองจากจำนวน 100 คนเนาะอาจจะให้กดส่งได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะนะเผื่อยอดขึ้นแล้วเนาะ อ่ะตอนนี้นะคะเห็นไหมคะยอดของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น 119 เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยเนาะ